เห็นว่ามีภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย เห็นตะปูวิ่งออกมาเลย
วิ่งออกมา
พุ่งออกมาเลย คุณยายบอกว่าคุณยายไม่พอใจ ที่ถูก
ไปสบประมาท
ขอถอนศาลสบประมาทตรงไหนคุณยาย
อยู่ดีไปทุบเขาไงคะ
สวัสดีครับ
อันเนี้ยพี่เจหนูว่ามันเป็นอีกหนึ่งดวงวิญญาณที่เป็นของ
อันนี้คือของเหรอ
เขาเหมือนเล็บยาวๆอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นผู้ชายนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ยืนแบบ อย่างเงี้ย
อ๋อยืนโยกโยก นั่นไง ยืนอยู่นี่จริงๆ
ยืนอยู่จริงๆ
และตะปูนี่ไม่ได้มาแค่1ดอก
ใช่ครับ
มาทั้งหมดกี่ดอกครับ
มีมาทั้งหมด5ดอก
5ดอกด้วยกัน
ใช่
เป็นตะปู เพื่อทำของก็คือตะปูตอกฝาโลง จะมีสนิมอยู่ด้วยอันนี้เป็นตะปูที่ทำของแน่นอนนะ โอเคคุณยายรู้จักเรื่องของไหม
รู้ค่ะ
ตะปูนั้นนะเป็นของใช่ไหมคุณยาย
ของชัดๆเขาเขวี้ยงใส่อะสิ
ใครยาย
คนใช้ตะปู เขาพูดคำว่าคนใช้ตะปู
พี่เอกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อีกอย่างหนึ่งก็เลยคิดว่ามีสิ่งหนึ่งดูแลเราอยู่
ใช่ครับ
เลยทำให้เราหลุดพ้นจากเรื่องนี้
ใช่